การ รวมถึงผู้
และสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจและเติบโตต่อไปได้ จึงเป็นสิ่งที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องต้องคำนึงถึงนวัตกรรม ข้อ สอง เพื่อให้สามารถวิเคราะห์สภาพปัญหาและแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นได้ และเพิ่ม productivity และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเชิงนวัตกรรม ท่านผอ.ภาสกรชัยรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ แปด จังหวัดสุพรรณชี้แจงให้กลุ่มเป้าหมายได้ทราบถึงโครงการและเข้าใจวัตถุประสงค์ของ
นะครับก็วันนี้ เเราได้มีจังหวัดสุพรรณบุรี ท่าน คณะกรรมการของครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับที่เราได้มีโครงการ ที่ดีๆมาสู่ SME นะครับจากเศรษฐกิจโดยทั่วไปปัจจุบันนะครับภาคการส่งออกภาค SME เนี่ยทุกท่านก็คงได้เห็นนะครับว่าปัจจุบันเศรษฐกิจค่อนข้างชะลอตัว สามารถกระจายรายได้ให้มากขึ้นนะครับนี่ค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคแปด ทั้งสี่ซึ่งกฎกติกาที่รัฐบาลให้มาเนี่ยก็พยายามโครงการในเรื่องเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาจากการช่วยเหลือดูแลให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถสร้างยอดขายหรือเท่าไหร่บางครั้ง SME ดูแต่รายรับมีรายรับเยอะไม่ได้ไม่ได้ทราบว่ารายจ่ายเราได้จดไว้หรือเปล่าสุดท้ายหักรายรับหักรายจ่ายแล้วเนี่ยบางทีไม่เหลือเราดูแต่รายรับอันนี้ก็จะทำให้เราเติบโตไม่ได้ และที่สำคัญนะครับ SME เนี่ยอาจจะทำบัญชีเนี่ยไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่อันนี้อาจจะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเพราะว่าแบงก์เองเนี่ยเวลาจะปล่อยเงินกู้นะครับแบงก์ก็พยายามจะดูว่าเรามียอดขายอย่างไรมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีกำไรจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราโชว์แต่ยอดขายอย่างเดียวเราไม่ได้โชว์แต่ค่าใช้จ่ายหรือโชว์แต่ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวไม่ได้โชว์ยอด
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรของเราค่ะ ผู้อำนวยการ
ขอทำหน้าที่เป็น sales salesman นะครับขายโครงการ นะครับก็เป็นโครงการปรับแผนธุรกิจนะครับและเพิ่มขีดความสามารถ SME นะครับโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่รัฐบาลได้ กำหนดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะช่วยนะครับ SME นะครับในการฝ่าวิกฤตนะครับเพื่อสู่ธุรกิจที่ยั่งยืนล่าสุดเนี่ยโครงการท่านคงได้ยินนะครับที่จะทำอีโคทาวน์ที่ราชบุรี นะแต่โครงการนี้พับไปแล้วแต่นี่ก็คือเป็นเป็นแนวคิดนะครับว่าในอนาคตเนี่ย ทุกอย่างจะมาที่ฝั่งเรานะครับทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ยผมว่า มีโอกาสที่ดีกันทุกๆท่านนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมูลค่าการซื้อขายระหว่าง